เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากเทศกาลกินเจปีที่แล้ว เผลอแป๊บเดียวก็เวียนมาถึงเทศกาลกินเจอีกครั้งในปีนี้ ธรรมชาติเป็นสิ่งงดงาม หากไม่มีการเบียดเบียน ทุกสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและเป็นมิตร
หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย
วันนี้ซุปเปอร์มัมจะทำอาหารเจให้คุณลูกชายทาน เมนูก็คือ เต้าหู้ชุบแป้งทอด ด้วยส่วนผสมและวัตถุดิบไม่กี่อย่างที่ใครๆก็ทำได้ มาเริ่มกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็มี 1. เต้าหู้ ปริมาณมากน้อยก็ตามชอบ 2. แป้งข้าวโพดประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ 3. เกลือเศษ1/2ช้อนชา 4. พริกไทยเศษ1/4ช้อนชา 5. น้ำมันสำหรับทอด วิธีทำก็เริ่มจากหั่นเต้าหู้เป็นเต๋าก้อนใหญ่ๆ อันนี้เต้าหู้เรามาเป็นชิ้นขนาดนี้เราก็แบ่งสี่ จากนั้นตั้งกระทะบนเตาใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน แล้วก็เทน้ำมันที่จะใช้ทอดลงไปในกระทะ ปริมาณน้ำมันที่ใช้ก็แค่พอท่วมก้นกระทะก็พอค่ะ ระหว่างรอน้ำมันร้อน เราก็ผสมแป้งข้าวโพด เกลือและพริกไทยเข้าด้วยกัน แล้วนำชิ้นเต้าหู้มาคลุกส่วนผสมแป้งให้ทั่วก้อน พอน้ำมันในกระทะร้อนได้ที่ ก็วางชิ้นเต้าหู้ลงไปทอด ปล่อยให้เหลือง แล้วคอยกลับทีละด้าน จนเหลืองได้ที่ทั้งก้อนก็ตักขึ้นพร้อมเสิร์ฟ จะรับประทานกับข้าวสวย ข้าวต้ม หรือเป็นของทานเล่นก็ได้ตามชอบเลยค่ะ เป็นไงคะ อาหารเจไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดใช่ไหมล่ะคะ ปิดท้ายด้วยการซ้อมดนตรีของคุณลูกชายนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ